ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อนี้นะคะสิมาถามตายุทธนะคะว่าเพิ่นนั้นได้เลขความฝันตัวใดนะคะ ซึ่งเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะคะ ของเดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งตายุทธเฮานะคะ เพิ่นก็บ่ได้เอาเลขที่เพิ่นเอ็ดนะคะก็จะเป็นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้นะก็เลยอยากมาถามความฝันของเพิ่นนะไหมค่ะ ว่าเลขฝันของเพิ่นน่ะมันเป็นตัวใด เดี๋ยวจังใดเจ๊ว่าก็สิไปถามคุณตาให้เด้อค่ะว่าความฝันเพิ่นเป็นจังไหนนะคะ เดี๋ยวจังไหนเฮากันสิไปติดตามรับชมรับฟัง นำเพิ่นนะคะ ว่ามันสิได้เป็นเลขตัวใดนะคะ อ่า เพื่อเฮาจะได้มีโชคมีลาภไปนำกันนะคะ ตาเราก็เป็นคนที่ ถูกเลขดุนะคะ ท่านผู้ชมคะเลือกลอตเตอรี่ถูกนะคะว่า ตายุดนี่ เพิ่นจะได้เป็นตัวใดติดตามมาค่ะพี่น้องค่ะมามาค่ะเด้อค่ะอันนี้เมื่อนี้เนี่ยได้มาฮอด อันบ้านเพื่อนแล้วก็สิมาถามคุณตานะ ด้วยความฝันของเพื่อนนะคะพี่น้อง ว่าเพื่อนสิได้ตัวใดมาฟังมาฟังค่ะ อันนี้คือจิตการลงเรือนเฮ็ดนะคะป่าเข้าไปจักเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ตา ฮะ
เออ
จักเปอร์เซ็นต์แล้วลงเรือนนี่
ห่วย ตัวมันได้ เก้าสิบตัวลงผู้ชายนี่เออ
เก้าสิบเนาะบ้านนี้ก็สิเหลือแต่พาแย่งพาอย่างมาลงเนาะตาเนาะ
แม่น
เออ อ่ะ
ใส่เสื้อให้แน่
ว่าแม่นธรรมดาได้อนี่
เน็บเน็บใส่ข้อเสือ
อันนี้ความฝันนะคะ ย้ำมาติดตามฝันของตายุทธนะคะพี่น้อง มา
ของ
เมื่อนี้ก็มากับบุญธรรมนำโชคเจ๊ตัง channel นะคะ ซึ่งเป็นตาเองนะคะ มาถามเพิ่นอันนี้บุแม่นเลขเพิ่นเอ็ดเอาเดอร์เป็นเลขความฝันเด้อค่ะพี่น้อง
เออ เออ
จมูกผ้าปิดจมูก
ฝันเกี่ยวกับพระ
ค่ะ
อืม พระพระผู้เฒ่าสอง
โหลดแล้ว
ค่ะ
ที่บันทึกไว้กับ
ปัดนั่งพับเพียบ
เออเออ
มีพระผู้หนึ่งอยู่สูง
ค่ะ
จังบางกีดอยู่แล้วมันจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าเกี่ยวกับพระมันน้ำเจ็ดนี่หมดละ
อ๋อ เออเออเออ
อิหยังก็ความ
ผู้
ค่ะนะ
ผู้ผู้เฒ่าต้องเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก่าเนาะ
เออพระผู้เฒ่าสอง
อืมโอ้ผู้เฒ่าทั้งสองบ่ผ่าน
เออผู้เฒ่าผู้สองปัดนั่งพับเพียบผู้เรื่องบ้าน พรรษาแก่ผัดมาแต่ไก่โยมนั่งอยู่เทิง
อื
เห็นนั่งอยู่สิ
ม ค่ะ เออ
ฝันเกี่ยวพานอยู่ หลายมือเติบ
อ๋อ
มันที่ออกเจ็ดคือเขาเจ้าวานบ่คืออยู่
ค่ะ
มันบ่เกี่ยวกับเลขสูตรดอกเลขสูตรที่เขามันเข้าตลอดนะ
แม่นอันนี้ แม่นอันอันนี้คือตาฟันเองเนาะค่ะเนาะฟันเองเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนำเด้อค่ะเธอเขามีโชคมีลาภไปน้ำกันนะคะ
ความฝันความฝันนี่ ฝันเอง เออ เออก็แมน
เออ
เดี๋ยวมันจิเปือนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่คืออยู่
ค่ะโอ้
อืม
ค่ะค่ะ
ให้เราใส่ไหม
ตัวน้ำยังถึงเขาเขาว่า
เอา ตาเพิ่นไปใส่เม็ดเรียบร้อยเด้อเด้อมาเว้าต่อได้ความฝันบาดที่นี่ท่านผู้ชมคะ
เว้าได้ แน่อย่าเฝ้าเว้าเด้อว่า
เออเว้าต่อเว้าต่อเว้าความฝันต่อ
เดี๋ยวฟ้าทายเสีย
เออ ท่านผู้ชมเพิ่นก็รอฟังแป๊บนึงเด้อค่ะ
ฝันแบบใดเนาะครับเนาะ
บอกเขาก็สูตรคำนวณเลย
ครับ
ฝันเกี่ยวกับพระ
อันนี้เป็นความฝัน
ความฝัน
ค่ะเฮามาฟังความฝันของตายุทธเฮาเด้อค่ะบ่เกี่ยวกับหยังฝันอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ
พระปัดพระผู้เฒ่า สองคนนั่งเฮี้ยงกัน
ครับ
ค่ะ
เออ ก็มีไปนั่งนั่งนั่งพับเพียบ ให้ผู้อ่อนกอแต่ว่าว่าภาษาแกกอผู้นั้นเว้าผู้ผู้หนึ่งเว้า
อืมค่ะ
หรือมันสิมีเจ็ดสองคือก็เจ้าว่าว่า
ค่ะ
เอาเจ็ดสองมันออกไปและดิ
จักเดี๋ยวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่หรือ
บอก
อืม
ความน้ำเจ็ดด้วยผู้เฒ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ที่ที่เคยตีความฝันมาผู้เฒ่าจะเป็นน้ำเจ็ดบ่ครับ
เออ ผู้เฒ่าเก้าแต่ว่าพระเป็นน้ำเจ็ด
ครับ
อ๋อค่ะ
ตามตามแต่เก้าเอ็น
ค่ะ
กันเรียกสูตรบ่มีวันนี้
อืม
แต่ว่าในสูตรมันเข้าตลอด
ค่ะ
ผู้ใหญ่แดงมากันเลขฝันน้องบ่เอาเท่าเลขสูตรมันจะติดตามตลอดว่าผู้ใหญ่แดง
อืม
ครับ
สูตรนี้เขา ตรงเป๊ะเท่า
อ๋อ
เท่านำกลับไปก็มานะก็ถือ
ค่ะ อ๋อ
จังว่าห่วย ฝันเกี่ยวกับพระ กับย่ายจำหัวเลย
อืม ยายอายุเท่าไหร่ก็ยายนะ
แปดเก้า
แปดเก้า
อายุของยายแปดเก้านะครับเนาะแปดสิบเก้าปี
แปดเก้า
ค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าอันนั้นน่ะนุ่ง
เปิดเตะออกมาที่แรก ผลแย่งแมงมุมเขาเนาะ
อืม
บัด
พัดลมเกิดหมุนเองสิบ่ครับตา
เกิดหมุนเอียงถามไปกระบอกห้วยบัดมาแปลกๆบัดโทรไปเพราะว่าบอกอยู่ใจป่วย
อืม
โอ้แสดงว่าคุณยายนี่เพิ่นมาอั่นเว้าให้เฮาหูบ่เหรอ
เออสิมีส่วน
มาเอิ้นมากล่าวว่าอั่น
อืม
เออไปเบิ่งลูกเนี่ยสิมีส่วนสั่น
น้อง ลูกบ่สำบาย ให้ซุมอาไปเบิ่ง
อืม
เออมันก็ได้โทรไปเอาฝุ่นนี่ว่าบ่สำบายหาเมื่อขี่บ่งวนก็ได้เตี้ยไปไหนอีต่อย
อืมอืมอืม
จะมาไปหาหมอ
ฝันเห็นยายเนาะฝันเห็นแม่เนาะ
อันนี้ยายเขาเป็นห่วงไงนะ
อืม
อายุเท่าไหร่ก็พ่อ
แปดเก้า
แปดสิบเก้าปี
แต่ว่าฝันแปลกๆตรงตรงมีการนั้นอันนั้นโลด
อืม
กันแปลกๆนึงหัน
ครับ
ยายสิมาบอกว่าไผเป็นหยัง
อ๋อ
ต้องต้องต้องหู
มีเซนส์เลยมันบอก
แสดงว่า
ยามเรื่องกับฝัน บ่แม่นฝันหมาเฮาอยู่เฮือน
อืม
พวกนี้ก็
ค่ะ
ย่านว่าย่ายอยู่มานะ
ค่ะ
นี่แหละจังนี่กินเรารถผ้าโล่งเงินทิมแม่ไม่ทางเขา มันจมกันมันทิมแม่เราขั้นขีด
บอก
หอดย่ำมือเช้าก็ขึ้นไปนอนเฉย
<laughs> บ่ได้เกี่ยวกับหยัง
บ่ได้เกี่ยวกับหยัง พอที่บอกเต้งมันไปเบิ่งมันเนี่ยปัจจุบัน
อืมค่ะ
เราเห็นนะ
โอ้ยแสดงว่ายายมาดูแลอยู่ตลอดเนาะ
หมา เป็นห่วง
อืมเราเราเราสิเป็นห่วง
ครับ ครับ
เราเป็นห่วงแต่หยุดอยู่
เป็น
ยายมันก็อยู่
แม่นนะ
ห่วง
แถวๆนี้เนาะ
เออ
อืม เขาก็สิว่าจัก
ตอนนี้เพิ่นไปอยู่นั่นผู้ชายเพิ่นอยู่ได้อยู่
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แต่ง
อ๋อ
ค่ะแม่น
มันก็ฝันว่าเพิ่นชุดใจกับฝันว่าย้ายมานอนน้ำ
นี่นี่
ครับ
ฮะ
คนที่ป่วยเด้นี่
เฮ้ยบ่ว่าล่ะ
เอาสุดนะนะ
เออฝันว่าย้ายมาว่า
โอ
ท่านผู้ชมค่ะเอา
ซั่น
้
สุดเอายุดเพิ่นเป็นพี่น้องกันเอายุดฝันเห็นแม่
อืม เออ
อืม
เพิ่นชุดใจฝันฝันว่าย้ายมา
ค่ะ
อยู่ตรงหน้าน่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โทรไปก็เห็นว่าชุดใจป่วยเตี้ยไปให้ต้อยตัวไปเอาไปลง บ้าน
อืม
สมเด็จนั่น
อืม
เป็นตาเงิดเนาะคุณตาเนาะพัดลมเปิดเอง
โอ้ ย
อืม
เปิดเอียงเนี่ยอยู่เฮือน ผมไปบอกน้ำใจใหญ่นางเป็นใหญ่แมงมุมผมไปไปเปิดอยู่หัน
ค่ะ
มันมันมีตัวล็อกก๊อกตีนะ
แม่นแม่นปกติมันสิดึงตึกเลยเนาะแม่น
เออเรียนว่าตึกบ่บ่บ่นั่นเลยนะแต่จริงมันก๊อกก๊อกก๊อกของเขาจะปิดกับก๊อกนี่
แม่น อืม ค่ะ
จะไปเฮ็ดจังไหนเนาะก็เห็นแต่สวิตช์โตมาปิดทนตัว
<laughs>
เฮ็ดตรวจนี่ ก็เท่านั้นล่ะ ในความฝันหว่า
อืม
เป็นอย่างไรความฝันของตากสัน
ตาคิดว่าจังไหนมันเกี่ยวของกับเลขโชคลาภเฮาอยู่บ่เฮาจังไหน
เออคิดว่าจังไดมันเกี่ยวของ
คิดว่าบ่
พระน่ะนะ
บ่เกี่ยวหรอก
พระน่ะตัวใดพระ
ปลากระน้ำเจ็ด
อ๋อ
ผู้เฒ่าเก้าคืออยู่
ค่ะโอ้
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะอ๋อ อันนี้สำหรับพระ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบัดนี้อัน
ปีแรกได้สู่ปัดหกเก้าอยู่ล่ะ
ครับ
สามหกเก้านี่
อืมแม่นของเจ้า
สามหกเก้า
อืม
จ้ะก็ไกลเดี๋ยวแต่ละโหกับเกาปิ้นเอาเป็นตัวเดียวกันเลยเนี่ย
ยังว่านี่แล้วห่วย
อื
ยังว่ามัน
ม
ผู้ใหญ่แดงบ่เชื่อแล้วความฝันบ่แม่นแต่ว่าอยากได้เลขสูตรต้องซื้อแต่เลขสูตรเด้นี่
ครับ
อ๋อพ่อใหญ่แดงนะอื
ผู้ใหญ่ เออแดง
ม
ผู้ใหญ่เก่านี่ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แดงวันพ้นบกนี่ล่ะ
เขายังบ่อัน
อืม
เขาเคยเจ้าเคยเล่าความฝันให้เขาฟังอยู่
มันผู้สู้เลขสูตร
เพื่อนี่เด้คิดว่าจังไหน
ที่นี่หรือมันสิเปิ้น
มีความรู้สึกว่าจังไหนคะ
มันสิเปิ้นว่าเกิดอยู่อย่างเก่งกับสินยาแดงอีกว่าเกิดอยู่ก็
อืม เออ
โอ้แสดงว่าเจ้าก็มีความมั่นใจใน
เออ
อืม
ความฝันอยู่เนาะ
อืมอืม อืมอืมอืม
เกิด ว่าเรียน
อืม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 
ใจมาคนมาเต็มบ้านเต็มหยังก็เกี่ยวกับหยังเกาะถือว่าฝันเห็นหรือไหม
อันอันเพื่อนบ้านเลขที่ตัวใดตัวนั้น
วันที่สิบหาเขาจะมาถามมื้อเช้าเขาจะก็ถาม
ครับ
อ๋อมีคนฝันนะคะเพื่อน
โอ้
มีคน
คนฝันมาเกี่ยวกับ
ตายุทธ
เออแถวบ้านเฮาน่ะ
ตายศ ครับครับ
คนฝันแล้วมาถามบ้าน
เออ
บ้านเลขที่สิบห้าค่ะ
เลขที่เพื่อน
สิบห้า
แม่นบ่
โอ
สิบห้า
สิบ้ห้าหาสิบเอ็ดเนาะ
เออสิบห้า
สิบห้าหาสิบเอ็ดบัดนี้เลขสูตรสามหกเก้าสามหกเก้า
เออมันบ่มีวันนี้
ค่ะ
มันต้องข้างล่างกันสิบห้า
อ
คันืมีได้สามหกเก้ามันจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งเขา
ม
แสดงว่าสามหกเก้าที่เป็นเลขบนหนึ่งหาหาหนึ่งเป็นเลขล่างบอก
นี่สามหกเก้า เออเนี่ย เออนั่นแหละจังว่า
อื
บัดนี้เลขตีความฝันได้บัดนี้
ม
เดี๋ยวมันเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ อันนี้ก็สูสีนี่เก้าเจ็ด
อืมอืมอืม
เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้านี่เนาะ
เออ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอาอันนี้เป็นตัวกันแม่นบอนี่ให้จังไหนในความคิด
เออกับความฝันเนาะกันไว้ก็ดีกัน
อืมความฝันความฝัน
โอ้ความฝัน
กันก็ดีคือตาบ้านล่ะอืม
หามันเปินเพราะว่าเก้ามันมีนี่
ค่ะ
ค่ะ
เก้ามีมาหรือมันที่หก
แมน
ค่ะ
เป็นเจ็ดก็ได้ไม่ว่าล่ะ
แมน
มันกับโบแน่นะคะเพิ่นกับเล่าความฝันให้ฟังเนาะอัน
เออก็บ่แน่ ของมันมีห้า
คุณตายุทธเนาะมากที่สุด
อืม
มีเลขคู่ใดจับให้แน่อ่ะมักที่สุดจับคู่ให้แน่บนตัวใดล่างตัวใดเน้นๆให้ฟังในจักชุด
เอา ในความฝันนั่น อืม
บ่แล้วในเลขสูตรนี่ หกเก้าเก้าหกแต่ว่าอัดสาม อัดเก้าสามหลาย
โอ
โอ้เจ้ามัก้เก้าสามหลาย
เก้าสามก็บอกกลับอีกสาม
อืม บ่กลับเด้อเพิ่น
แสดงว่าสามตัวบนนี่คือมั่นใจแล้วเป็นเลขบน
เออ
เออ
อัดแต่บนเบิดบ่ได้เกี่ยว
อาจารย์
เออ ค่ะ
ใส่ตัวเดียว
นี่ไหนยังหายวะ ให้ให้คูดเนี่ยบ่ว่าบ่มักที่ว่าอย่างนี้เนาะ
ตัวเดียว โอ้ก็
ค่ะ
หรือมันตีร่างกายก็เตี้ยได้ต่าง
แม่นแหละ แสดงว่า
เนาะ
บ่แน่
ตามั่นใจเนาะ
วันนี้เลขบน
คือตัวเดียวเลย
เลขบนคือชุดเก่า
จุดเก่า
เลขล่างเลขล่างนี่สิเป็นหาหนึ่งหนึ่งหาบ่
เออ
ลาวมักลาวมักอืม
เลขล่างเพราะว่าเขาเจ้าฝัน เกี่ยว
บ้านเลขที่
เฮือนเนี่ยนะ
อืมบ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่สิบห้านะ
บ้านเลขที่ที่ที่ฝันแม่นบ่คะ
แม่นของตายุทธน่ะ
เออก็ บ้านเลขที่สิบห้านี่
บันนี้อัน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
เจ็ดเก้าฝัน
ค่ะท่านผู้ชมคะเลขลางกับ
เป็นเลขฝันเป็นตัวกันแม่นบ่
เป็นตัวกันภาษาเจ็ด
สิบหาหาหนึ่งนะตา
โอเคค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดนี่
เพิ่นว่าเพราะว่าบ้านเลขที่เพิ่นสิบหา
อันนี้เป็นตัวเลขสรุปของตา
เออ
เพิ่นย่านมันออกลางนะคะท่านผู้
ยุทธเนาะ ไอ้ว่าก็ว่า
มีตัวนั้นละ
ชมคะ เอาสรุปสรุปตา
สรุปมันก็
นี่แล้วสรุปแล้ว
เขาเจ้าฝันนะกันกัน
หรือว่าสรุปแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
อย่าลืม
ค่ะอย่าลืม
สิบห้ายิ่งข้างล่างไปได้หลายบท
อ่าข้างล่างเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
เออแต่ว่าเลขตัวบนกัน
อ่า
ซุ่มบอกกันละ
ค่ะ
ซื้อกลับไปก็มาเอา
ล่างเน้นสิบห้าบน
สามตัวแล้วบ่
เออ
เน้นเน้นอันเก้าสาม
เน้นอย่างก็ สามก็
เก้าสามสามเก้าโอ๊ะ
เก้าสามสามเก้า
ค่ะ
สามเก้าทั้งนี้บ่เอาเนี่ยเรา
โอ้สามเก้า
เออ เออเอออ่ะ
เก้าสามทั้งนี้อัดสาม อัดเก้าสาม
อ๋อเน้นเก้าสาม
เก้าสาม
อัดเก้าสามพิเศษ
พี่เจตกับว่ากลับอีกซ้ำหรือมันจิตตีร่างกาก็คือ
เอาอีกละเอาอีกละ
เอาสรุปค่ะสรุป
โอ้เคยเคย
ยาแท้
เคยซื้อสั้นๆนะ
ค่ะแต่ยุทธเพิ่นก็มาบอกแล้วเด้อค่ะ
ๆค่ะ
เพิ่นก็สรุปให้แล้วเด้อค่ะ
เคยซื้อสั้นบ่มักกลับก็เถื่อนนะ
ล่างเพิ่นก็ว่าสิบห้าเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม
เขาก็กันช็อตไว้ไม่ว่าล่ะเออ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด
สามตัวเก้า
อืม
ติดตามให้เจวาเด้อค่ะ
เขียนไว้นั่นนะ
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ
แต่ว่าความฝันของตาหยุดอาจจะเป็นอันนี้เนาะครับเนาะมีโชคมีลาภเนาะคนอื่นมาฝันเกี่ยวแมันบ่
ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออฝัน